สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับมหายุทธหลินตงของเรานั่นเองและวันนี้จะเป็นตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบสามนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย ตายไปซะเถอะแก ใจเย็นไว้เสี่ยวเหยียนเจ้าไม่ต้องเดี๋ยวข้าจัดการพวกมันเอง ว่าไงนะเจ้าเด็กนั่นคิดจะลุยเดียวอย่างนั้นเหรอ จะบ้าบินเกินไปแล้วนะ สามคนนั้นแข็งแกร่งกว่าซือฉวนอีกนะ ในเมื่อแกจองหองถึงเพียงนี้เช่นนั้นแล้วพวกข้าจะสนองความตายให้แกแกเอง กงเล็บอินทรีทะลวงภูผาคลื่นมรณะปีศาจคำราม หมีทรราชแปดทิศ ดัชนีกักฟ้าจองจำสวรรค์ ปลดปล่อยห้าดัชนี จองจำโลกา เอ๊ะนี่มันระดับนิพพานขั้นที่หนึ่งอย่างนั้นเหรอ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไป ยังไงมันแค่คนเดียวก็สู้พวกเราสามคนไม่ได้หรอก เอออะ ทุบทุบ จอมยุทธขุมพลังระดับนิพพานขั้นที่หนึ่งสามคนถึงกับแพ้หมดรูปในการโจมตีเดียวเนี่ยนะ แกแกจะทำอะไรนะ ในเมื่อเจ้าชอบข่มเหงรังแกผู้อ่อนแอนัก งั้นวันนี้ข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ซึ้งถึงความรู้สึกของผู้ที่ถูกรังแกดูบ้างก็แล้วกัน พี่ซือคุณท่านยังไม่คิดจะลงมาอีกงั้นเหรอ หืม ฟู ซือคุณ ดูเหมือนว่าเจ้าคงจะผ่านภัยพิบัตินิพพานขั้นที่สองแล้วอย่างนั้นเหรอ นั่นมันคนของแคว้นโม่เหยียนนี่ ผ่านภัยพิบัตินิพพานขั้นที่สองแล้วอย่างนั้นเหรอในแถบนี้คงไม่มีใครเทียบเขาได้แล้ว ซือคุณคนนี้คือยอดอัจฉริยะอย่างแท้จริงเลยดูเหมือนว่าคราวนี้จะมีอะไรเจ๋งๆให้พวกเราดูแล้ว แล้วก็ตอนนี้หลินตงก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วด้วยหากสองคนนี้สู้กันอย่างจริงจังแล้วล่ะก็พวกเราคงจะคาดเดาได้ยากว่าใครคือผู้ชนะอย่างแท้จริง ใช่แล้ว ไม่คิดเลยว่าเวลาเพียงแค่สองวันเจ้าก็สามารถทะลวงขั้นเข้าสู่ระดับนิพพานขั้นที่หนึ่งได้แล้วทั้งยังผ่านภัยพิบัติขั้นที่หนึ่งได้อีก เอ๊ะเอ๊ะเร็วอะไรขนาดนั้น ข้าก็ไม่คาดคิดว่าเจ้าจะสามารถผ่านภัยพิบัตินิพพานขั้นที่สองภายในสองวันได้เช่นกัน ทำให้ข้าประหลาดใจไม่น้อยเลยนะหากข้าไม่กำจัดศัตรูอย่างเจ้าเสียชีวิตข้าก็คงจะยากที่จะนอนหลับได้สนิท ข้าเองก็เช่นกัน ไอ้เจ้าเด็กหลินตงนั่นมีเคล็ดวิชาที่น่ากลัวซะจริงๆพวกเราไปต่อแยคนที่น่ากลัวเช่นนี้ได้ยังไงกันแน่ เป็นเพราะไอ้บ้านั่น เอ๊ะทำไมสองคนนั้นถึงมองข้าด้วยสายตาแบบนี้กันล่ะเนี่ย ไอ้พวกบ้านี่เป็นเพราะพวกเจ้าที่โลภมากเองไม่ใช่หรอฟะ บัดซบเอ้ยดูเหมือนว่าการจะกำจัดหลินตงมันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะ แม้ว่าแกจะก้าวหน้าขึ้นมามากจนทำให้ข้าประหลาดใจไม่น้อยแต่น่าเสียดายวันนี้จะต้องเป็นวันตายของแก การต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วสินะ ถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาเลยแสดงให้ข้าดูหน่อยว่าเจ้าทำอย่างที่พูดได้หรือเปล่า แล้วแกจะต้องเสียใจ ทุกคนรีบออกไปให้ห่างจากที่นี่ก่อนจะโดนลูกหลงเข้าให้ หลินตงน่าทึ่งมากๆเลย สามารถต่อสู้กับซือคุณได้ถึงขนาดนี้ ทักษะฝีมือของเจ้าไม่เลวเลยนี่นะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเจ้าจะรับมือกับดาบปีศาจหวนคืนของข้าได้นานสักแค่ไหนกัน เจ้าโง่ ทำไมข้าจะต้องใช้มือเปล่าของข้ารับดาบของเจ้าด้วยเล่า บ้าบินเกินไปแล้วหลินตงกล้ายั่วยุซือคุณอย่างนั้นได้ยังไง เอ๊ะ แม้ว่าซือคุณจะโจมตีอย่างหนักหน่วง แต่หลินตงก็ยังรับมือไว้ได้โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ดูเหมือนว่าการต่อสู้ในครั้งนี้จะไม่จบง่ายๆซะแล้ว มันไม่ง่ายเลย ไม่ง่ายที่จะจัดการเขา หลินตง อย่าคิดว่ามีแค่แกเท่านั้นที่มีเคล็ดวิชาลับที่สุดยอดนะ วันนี้ข้าจะแสดงวิชายุทธชั้นยอดของแคว้นโวเหยียนให้กับเจ้าเห็นเป็นบุญตาก่อนตายเอง ความโอหังของเจ้าจะต้องจบสิ้นลงในวันนี้ละ